สวัสดีครับ
สบายดี
ขออยากทำดีรักต่างวัย
มินตราสาวลาวรักต่างวัยค่ะ
<coughs> อ่ะมาพ้อกันเมื่อนี้วันเสาร์ที่เท่าไหร่ยี่สิบเนาะ
วันที่ยี่สิบ
ยี่สิบกันยานะครับผม อายามมื้อเช้ามื้อนี้ทั้งบดทั้งแดดทั้งครึ้มทั้งฝน จะมาเฮ็ดเมนู อ่าอ่อมกบนะครับผมอ่อมกบ อ่ะ ได้ซื้อกบมาร้อย ร้อยบาทได้ห้าตัว
แม่น
แล้วก็มีเพิ่มเขียด
เขียดหน่อย ไปไต่เมื่อคืนนี่บ่
<laughs> เออไปเนี่ย
มื้อเช้านี้เนาะ
ไปไต่มันห้องมันห้องกวนใจหลายนะครับผม
เลยไปไต่มันบ่
เลยไปไต่นะครับผม จะเมื่อนี้จะเฮ็ดเมนู อ่อมกบอ่อมเขียดใส่หมักอ่า
บวบมะเขือ
หมักบวบมะเขือนะครับผม คั่วเรียบร้อยเข้ามาสับก่อน
แม่น
สับแล้วก็จังค่อยจะเนี่ยตัวกบนะครับห้าตัว ห้าตัว
เอาไว้ถ้ามื้ออื่นอัน
มื้ออื่นมื้ออื่นจะ ป่น นะครับผม
ยังบ่ทันเอาออกเทื่อบ่
แม่นมื้ออื่นนี่จะป่นอ่า กินกับผัก ผักไผ่นะครับซื้อผักไผ่มา ใส่ตู้เย็นไว้ อืมฟงดีดี
คือบ่เข้าเนี่ย
เขา
เข้าอยู่บ่ ตับมุนหมดเลย <laughs>
โอเคเดี๋ยว มาปรุงอาหารกัน
ไปแล้วล่ะบ่กบใหญ่อ่ะ
ครับเรียบร้อย
วันนี้เหลือเขียด
เอาบัดนี้เขียดเอาเบิ่งเขียดที่
เขียดจักโตนะ
ไปไปไต่เมื่อคืนนี่
มื้อเช้านี่
มื้อโอ้เนาะ
ตกอีกนะมือก็ได้เนาะ
อ่ะ นี่ครับ ออมกบออมเขียด เขียดโตเขียด จวดกันเลย มาขั่วครับเอามา ขั่วใส่น้ำปลาร้าใส่ปรุงเครื่องเลย น้ำปลาร้าครับผงชูรสสองอย่างนะครับ อันนี้ ไว้จักหน่อยก็สิเอาผักใส่
ใส่มะบ่ใส่มะเขือก่อนบ่
ใส่มะเขือก่อน
ใส่มะเขือตอนนี้เลยก็ได้
มะเขือบ่มัน รอให้กบสุกหน่อยนึง เอาใส่เลยก็ได้ สุกไปพร้อมกัน
มันจะได้สุก โอเค
แต่ต้องค่อยจะใส่บวบบวบมันสุกอัน สุกเร็ว
สุกเร็วบวบนะมันอ่อน จักน้อยมันก็ยุบเอเล่แล้ว อ่อนเอเล่ละ
ผักมื้อนี้เขาจะมีตั้งแต่บักเขือกับบักบวบ
แม่น
บ่ได้
ว่าหาผักไส้เนาะ
ผักไส้
ผักไส้บ่
ผักไส้บ่มีมีขายแล้วก็บ่ได้ไปเก็บยวด
แม่น
อ่ะอีกสักครู่มาดูกัน ใส่ผักใส่น้ำ
เอาอีกบ่
กินข้าวเจ้าเนาะ
แม่น
กินข้าวเจ้าใส่ใส่อีกหน่อยนึงก็ได้สดน้ำเป็นแกงพอละเกือบแกง <laughs> ออมผสมแกงนะครับกบเขียดอ่าใกล้จะสำเร็จแล้วโอ้ยได้หลายเติบ
มักบวบ มักบวบยุบก็ได้แล้วล่ะ
แมนอันกบสามตัวครับเขียดแล้วก็หมักบวบสิบบาทมะเขือสิบบาทครับใส่เบิดเลย
มะเขือใส่บ่เบิด
บ่เบิดติ
แม่นมันหลายโพด
อืม
ฮะมื้ออื่นกิน
มื้ออื่นใส่ป่น
แม่น
โอเค เดี๋ยวจักหน่อยก็ได้กินแล้ว ในที่สุดก็สำเร็จแล้วอ่อม
ฟด
กบอ่อมเขียดอ้าวตัก
บัวบัวบัว
ใส่จานพร้อมเสิร์ฟอืมอาหารของเฮาเช้านี้
อ่อมกบอ่อมเขียดแม่นบ่
อ่อมกบอ่อมเขียด เพราะว่ามันมีทั้งกบทั้งเขียด
ตักน้ำใส่
กินกับข้าวเจ้าครับมื้อนี้
แม่น
มามาจวดนำกันพี่น้องเอ้ย
กินข้าว
พร้อมจวด
มื้อนี้เมนูอ่อมกบอ่อมเขียด
อ่อมกบอ่อมเขียดสองสองอย่างใส่กันเลย
แม่น
เขียดมันห้องนะครับอยู่หลังหลังหัวเฮือนเท่านี้ล่ะป๊าดหม่องที่เขาจะเอาเอาแมคโครมาถากหญ้าออกนะเขียดมันมาซุ่มนุ่มกันอยู่นั่นห้องซะว่าซั่น
นั่นบ่รบกวนเนาะ
ตีห้ามื้อคืนตีห้าก็เลยอ่าถือไฟได้ไฟก็อ่อนๆ <laughs> ไฟสปอตไลท์หน่อยได้ประมาณเจ็ดเจ็ดตัวเนี่ยมันแจ้งคือมันนั่นจากอันแสงไฟจากเสาจากเสาไฟฟ้าจากถนนแน่นะครับทางมามันเห็นเฮามันก็เต้นเต้นหนีเบิดหลายอยู่มันยังเต้นหนีเบิดใส่รองเท้าบูทเข้าไปย่างปุกลิกบัวเดะบัวเบี้ยบัวเบี้ย <laughs> เดือกหัวจะหวังเพิ่งหาบ่เป็น อืมอ่อนซ้อนผู้เพิ่นส่งดอกไม้ ส่งดอกไม้ส่งแก้วกาแฟส่งนั่นส่งนี่นั่นนะ
อืม
แปลว่าคงเส้นคงวาอีหลีส่งได้ทุกมื้อ
เล็กน้อย
ข้าวร้อนๆอ่อมร้อนๆ อ่อมเครื่องแกงพู้นล่ะ เพราะว่ากินกับข้าวเจ้าเราเนี่ยเอาตักน้ำมันมาราดนะ ตกได้ตกดีฝน บ้านพี่น้องตกบ่ คือ <coughs> บ้านบ่น้ำบ่ เขาเจ้ามาลงซอยจ้ะ
อืม จี พี เอส พามาบ่
ซอยมันซอยมันติดติดกัน
ติดกัน คือจั่งเราก็ ถ้าเป็นแบบนี้เราก็หลงคือกัน
แม่นหลงตลอด
<laughs>
เลี้ยวซ้ายว่าซั่นเด้
มันยังบ่ทันฮอดมันก็บอกก่อน
มันห่างกันอยู่แม่นมัน บอกกันน่ะมันถูกต้องแล้ว
อืม
เลี้ยวซ้าย แต่ว่าซอยมันติดกันห่างกันอยู่ประมาณ อ๋อ ประมาณบ่ถึงประมาณห้าสิบเมตรน่ะ อืม เห็นแล้วตัวเขียด
อือ
ตัวเขียด
อืม
คือพ้อบรรยากาศเก่าๆนะครับผม คือพ้อบรรยากาศเก่าๆตั้งแต่ อยู่บ้านตาดพุ่นละ ยาม ยามอ่าอาหารเนี่ยเพิ่นสิเอิ้นว่าอาหารตามฤดูกาลเนาะ ถ้าไต่เขียดนี่ส่วนมากก็จะไปไต่เขียดยามหลังเดือนหก ช่วงไถนาหุด ช่วงไถนาหุดนะไถนาหุดแล้วบาดนี้ฝนตกลงมาห้ามก่อนสิไถแตกนะ ผักนั่น อ่าใบสะแบงใบสะแบงตกลงมา มันงุ่มตอกหมอบจังซี่ กบน้อยก็เข้าไปซ่อน กบน้อยก็ไปซ่อนไปหาเอา ยามไปเลี้ยงควายเนาะ ไปเลี้ยงควายโอ้พายถุงยามไฟอิหยังไปพร้อมเด้ ได้นะครับ ยามกลางเว็น ไปเหยียบเอาน้ำใบสะแบงลางเที่ยก็ มีงู งูป่าเข้าไปซ่อนอยู่ในหั้น <laughs> งูป่างูดังแห ยามคืนก็ไปไต่ ฝนตกรินแฉะๆแห้งมากหลายนะครับ เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยมันฟ้ามันบ่บ่แห้ง บ่ย้านฟ้าจั่งซี้ บ่ค่อยมี บ่คือซุมื้อนี้
ซุมื้อนี้เป็นตาย้านเนาะ
เป็นตาย้าน น่ากลัวมาก
มีมื้อหนึ่งข้อยซักผ้าอยู่ทางหลังหั้นน่ะ
อืมเปรี้ยงเลยบ่
ยามยามเช้าหั้นน่ะ
อืม
ป๊าโธ่
ดังแรงบ่
กำลังย่องผ้าอยู่ <laughs> สั่นบ่แม่นสั่นธรรมดาเดะ สั่นเหมือนคนเป็นไข้สั่น <laughs> ตาย้านคือหยังน่ะ
ปาดโธ่ คันฮ้องยามคืนยังบ่ทันลุกเดะเฮ็ดจั่งใด <laughs>
<laughs> เป็นตาหัวอยู่เนาะ
ว่ามันอีปิงจับพู้นแหล้วครับ ทั้งทั้งแน่น
<laughs>
<laughs>
มันก็ดังแรงโพด บ่เคยได้ยินดังแรงปานนี้
ฟ้าผ่าหัวบ่หมอฟ้าหักคอ ขออภัย จักหน่อยก็สิฝนสั่งฝนลานี่แฮ่งสิร้องร้องดี
<chuckles>
มีมื้อหนึ่งอะที่ว่าฟ้าร้องคักคักนึกว่าจะเป็นฝน สั่งฟ้าปลาสั่งหนองแล้ว บ่แม่น มันยังมาตกอีกคือเก่าอยู่ มื้อนั้นผิดปกตินะครับฟ้าจะร้องคำรามฮึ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 ม เปรี้ยงฮึมเปรี้ยง ยามนี่ไปหาใส่เบ็ด เบ็ดกบนะครับยามนี่
อืม
ใส่เบ็ดน้ำไหนา ใส่เบ็ดกบน้ำไหนาใส่เบ็ดปลา แต่ว่า ปีนี้ น้ำมันมันน้ำมันบ่แห้งเนาะครับ น้ำมันบ่แห้งคือน้ำมันล้นไร่นาตลอด เขาตายพุ่นละ ก็เลย บ่มีโอกาสว่าสิใส่เบ็ดกบ ใส่เบ็ดปลาไป คันแม่นผู้เขาเจ้ามักหาเนาะ ไต่กบนี่โอ้ยาม <coughs> ยามดำนาแล้วใหม่ๆเด้อ ยาม ดำนาแล้วใหม่ๆไต่ไต่กบน้อย กบน้อยตัวซ้อ สองนิ้วสามนิ้วนี่
อืม
ป๊าดโธ่ แนวมันหน้าหลายเนาะ หน้าผม ยี่ยี่สิบสองไร่ กว่าจะดำแล้วเนี่ย หน้าให้ให้ที่ดำก่อนน่ะมันมันสิแตกก่อนเลยเด้ ทุ่มดำให้กับบ่ทันได้แตกกอก็เป็น ไปตามมือมันนั่นล่ะ ไปให้ที่เขากำลังสิแตกกอแต่ว่ามันก็บ่ใบบ่ทันจอดกันบัดนี้ ย่างหานะครับย่างหาโอ้ยโคมเด้ใส่โคม ใส่โคมตะเกียงแก๊ส แก๊สที่เป็นสายยางต่อขึ้นมาใส่โคม มีเลนกระจก นุ่นๆนะครับ
เผ็ดบ่
มื้อใด เผ็ด พอดี มื้อใดเดือนมืดๆนะครับบัดนี้โอ้ย ครบอยู่ดีนะครับแต่ว่าเหลียวเห็นแสงไฟนี่ซ้ำว่าได้แล้วตัวนั้น คือยังผมไปไต่มื้อเช้าบ่แม่น อยู่ไกลๆมันก็เต้นลงๆ <laughs> มันเต้นมาถึกกำแพง มันไปบ่ได้ก็ไล่คุบเอา ม่วนผู้เดียวมื้อเช้าน่ะ
คักบ่
อืม
ตั้งหัวจะบ่
ไฟก็อ่อนไฟสิเบิด ชาร์จไปละเดี๋ยวมื้อแลงจะไปน้ำข่อยปะ ชาร์จไฟเต็มละ เดี๋ยวมื้ออื่นมากินป่นกบนำกันครับ จงไว้สองตัวแต่ป่นกบอ่าตำมะเขือใส่หน่อยนึงนะครับ
อืม
ตำมะเขือใส่พร้อมเป็นเงี้ยนมะเขือเงี้ยนป่นกบนั่นละกินกับผักไผ่
อืม
เห็นผักไผ่บ่ได้กินมาด่วนแล้วคืออยากนะครับซื้อมางัดหนึ่งสิบบาทเมื่อนั้นไปหาเบิ่งวัดตลาดบ่บ่ได้ผักไผ่อืมเดี๋ยวเขียดสองตัวเอาคนละตัวบัดเนี่ยเป็นไงคนแซ่บน้ำผู้หาบ่
แซ่บ
ว่าผู้หาได้
อืม
กว่าเจ้าของหามาได้มันสิแซ่บแซ่บกว่าซื้อตลาดบ่
มันก็แซ่บคนละแบบ <chuckles>
อืมผู้ละตัวเขียด
มื้อเช้าก็เห็นเขาขายอยู่เดะเนาะ
ไม่เท่ากับมี
อืม ที่เจ้าท้วงหั้น
แม่นได้ทวงอยู่นี่เด้เขียดตอนแรกข่อยว่าสิเอามาเฮ็ดคอนเทนต์ล่ะซื้อเขียดจุ่มนั้นแล้วก็มามาอ้อมเขียดบ่ต่ำกว่าห้าสิบบาทบ่ต่ำกว่าร้อยเด้ถุงนั้น
อืม เผ็ด <coughs>
ผู้ลางคนก็เอาเอาเขียดนี่ล่ะเอาเขียดมาเป็นเหยื่อเบ็ด
อืม แม่นว่ะ
เออเอามาใส่เบ็ดคือโกแขกนี่สิมักไปหาเขียด
อืม
หาตอนเขียดหรือไปซื้อเขียดมาใส่เบ็ดแล้วมันก็จะมาถึกปลาค่อ
อืม
เอาปลาค่อมาขายบัดนี้
บ่ มื้อนี้เจ้าคือกินข้าวเบิดเร็วแท้
อืมแล้วแต่มื้อโกแขกบ่ใครไปใส่เบ็ดบ่หรือจั่งใด
บ่เห็นแล้วเนาะ
บ่บ่ใครเห็นมาปกติถ้าเราได้ปลาเราเข้ามาโลด
แม่นไปเฮ็ดงานแล้วบ่
แก่โตมาโอ้ยเราบ่มีทางเราจะบ่ไปเฮ็ดงาน
หายตัวไปไส
หึ คนมีความสามารถเนาะ จบเทคนิคพุ่นเนี่ย สามารถซ่อม ซ่อมพวกลำโพงเครื่องเสียง
อืม
ได้ ซ่อมทีวีนี่สามารถซ่อมได้ซ่อมมอเตอร์ไซค์ซ่อมรถยนต์แม้กระทั่ง รถยนต์นี่ยกเครื่องไม่ยัง ได้เบิด
อืม
เก่งกว่าบักไว้นี่อีก
อืม
แต่ เราเราไปเคยไปทำงานอยู่เป็นลูกน้องเขา เป็นจั่งใดบุในความ อ่าในความรู้สึกของเรา อุดมการณ์เนาะ ก็คือว่า ผู้ที่เขาจ้างเราเนี่ยมันบ่เก่งส่ำเราว่าซั่นแต่ว่าเขามาใส่เราเขามาด่าเราบ่มักบ่มักนิสัย
อืม
บ่อยากเป็นบ่อยากเป็นลูกน้องไผ
อืม
คือบ่ยอมรับบ่อยากเป็นลูกน้องคนมันว่า บ่อยากเป็นลูกน้องคนกูบ่เฮ็ดงานกูบ่ไป บ่ไปเฮ็ดเซาเฮ็ดบ่ไปรับจ้างไส โอ้ยลงหนองหาปลาบัดนี้
อืม
ลงหนองหาปลา ได้ปลามามาขายได้กินพร้อม ปลานี่บ่ยอมซื้อกินเด้ปลาหยังก็แล้วแต่ประเภทปลาบ่ยอมซื้อกิน คันซื้อกินซื้อปลากินถือว่ากระจอก เพราะว่าเจ้าของหาได้อยู่นะ มีแต่ไปหาหาสู่ผู้อื่นกิน เจ้าของกินตัวน้อยเอาตัวใหญ่ไปขาย
อืม
แต่ว่าบางมื้อเนี่ย เราได้หลายกว่าไปทำงานอีหลี
อืม
แม่นบ่ บางมื้อเด้ ถ้ามื้อใดมื้อใดบ่ไปก็บ่ได้ มื้อใดบ่ไปก็ บ่ได้เงินจักบาท ไปหาปลานี่บ่มีผู้บังคับ ไปหาปลาบ่มีผู้ว่าให้ เลยว่า มาอยู่ตัดสินใจอยู่ อั่น อั่นหาปลาเป็นอาชีพเลยอาชีพหลัก อืมแบบคงจะเรียบร้อยละมื้อนี้ แซ่บนัว นะครับ เรียบร้อย ตามกระบวนการอาหารเช้ามื้อนี้อ้าวเมื่อกี้บดบดบานนี้แดดจ้าละบานนี้ นี่ล่ะมันไว้ใจอิหยังบ่ได้มันเชื่อใจบ่ได้ ฝนที่ตกอย่าไปเชื่อใจดาวนะครับผม รักสาวๆอย่าไปไว้วางใจคือเพิ่นว่านี่ล่ะเอาเจอกันคลิปต่อไปเนาะมื้อนี้กินข้าวกับ อ่อมกบอ่อมเขียด นะครับผม เจอกันมื้ออื่นมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สบายดี